ก็สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมช่อง Trip Alone นะครับ วันนี้นะครับผมกับผองเพื่อนนะครับ ก็จะไปพิชิต 399 โค้งที่หมู่บ้านอีต่อง จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ระยะทางจากตรงนี้ไปนะครับ 400 กว่าโลนะครับ ตอนนี้ผมก็กำลังรอเพื่อนฮะ รอเพื่อนๆอีก 3 คันนะครับ รอเพื่อนมาถึงตรงนี้นะ เดี๋ยวเราก็จะเดินทางไปกันเช้านี้ก็บรรยากาศก็ดีมากเลยนะครับ ฝนไม่ตกด้วยนะครับ ไม่ร้อนไม่อบอ้าวนะครับ แต่ว่าเราก็ดูตอนเที่ยงๆบ่ายๆนะครับว่ามันจะร้อนขนาดไหนนะคันแรกที่จะไปกับเราในทริปนี้ PCX 150 คันที่2ครับที่จะไปกับเรานะ เป็น Forza รุ่นใหม่นะครับ ขาด Xmax อีกคันนึงนะครับ โอ้ Xmax ตอนนี้ก็พร้อมกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินทาง ไปกัน รอเพื่อนนะ ตรงนี้ก็จะเป็นทางเลี้ยวเข้าไปสู่ถนน 323 นะครับ ตอนนี้เรามาถึงที่น้ำตกไซโยกน้อยครับ เดี๋ยวก็เดินเข้าไปชมกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ คนแน่นมากเลยผมจะบอกให้ เดี๋ยวเราไปดูกัน ฟ้าก็แบบมืดๆแล้วนะ ไม่แน่ก็ <laughs> อีกสักพักเดี๋ยวขึ้นไปบนอุทยานทองผาภูมินะครับ ฝนก็น่าจะตกไปรอความพร้อมของทุกคน เข้าน้ำแป๊บเดียวฝนตกแล้วต้องแอบฝนให้หยุดก่อนนะก่อนจะไปหาเพื่อนๆแล้วก็ค่อยเดินทางต่อนะครับ อันนี้คือสภาพคนไม่ยอมไปหลบฝนนะ โอ้มาตากฝนทำไม <laughs> มาดู สภาพคนไม่ตากฝนนะ เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเราก็เดินทางขึ้นไปบนอุทยานแห่งชาติทองผาภูมินะครับ ก็คงจะต้องเปียกกันทุกคนนะดูแล้วนะครับ เดี๋ยวให้ชมบรรยากาศเส้นทางนะครับ ไปที่อุทยานแห่งชาติทองผาภูมินะครับ ด้านขวามือของเรานะครับ ก็คือเขื่อนวชิระลงกรณ์นะครับแบ่งเขต ของฝนนะครับ ตรงนี้ฝนก็จะตกแล้วนะครับ ตอนนี้เรามาถึงจุดชมวิวแล้วนะครับ ชมวิวเหมืองปิล็อก ตอนนี้ก็ ออกจากจุดชมวิวเหมืองปิล็อกนะครับวิวสวยเลยแหละตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะเดินทางไปที่อุทยานแห่งชาติทองผาภูมินะครับก็จะไปหาที่กางเต็นท์ก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะเดินทางลงไปที่หมู่บ้านอีต่องนะครับหาอะไรกินแถวนั้นครับแล้วก็ ชมวิวยามค่ำคืนที่หมู่บ้านอีต่องนะครับรอดูกันว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงนะครับ โค้งก็ค่อนข้างเยอะนะครับ399โค้งนะ เพราะฉะนั้นขับขี่ด้วยความระมัดระวังครับโอเคนะครับตอนนี้เรามาถึงอุทยานแล้ว เดี๋ยวเราจะไปหาที่กางเต็นท์กัน
ไปไหนครับ
กางเต็นท์ครับ
พอดีเลยกูดอยเพิ่งเปิดครับ
อ๋
เพิ่งเปิดให้กลางวันนี้เลยพี่
อ นู่นวิวดีมาก เนินกุดดอย เดี๋ยวไปเดินจุดกางเต็นท์เราจะไปกางข้างใน ตอนนี้เราเดินทางลงไปบ้านอีต่องครับ ส่วนเนินช้างศึกกับน้ำตกจ๊อกกระดิ่นนะครับ พรุ่งนี้เราค่อยแวะนะเพราะว่าเมื่อกี้ถามเจ้าหน้าที่แล้วเจ้าหน้าที่บอกว่าน้ำตกจ๊อกกระดิ่นปิดตอน 4:30 นนะครับซึ่งเราก็มาไม่ทันนะเอาเป็นว่าพรุ่งนี้ให้ลงไปชมอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวสักประมาณ1 ทุ่ม 2 ทุ่มผมค่อยขึ้นมาได้ใช่ไหมครับ ครับของครับ โอเค บ้านอีต่องครับ8 กิโลเมตร ก็ไม่ไกลจากตรงนี้มากนะครับตอนนี้คือไม่ใส่เสื้อกันหนาวนะ มารับลมหนาวโดยเฉพาะเลยนะครับเย็นๆนะครับใครมากางเต็นท์นี่ ชิลๆสบายๆนะครับอากาศดีนะครับ แสงตรงนี้คือสวยมากเลย โค้งหักศอกนะ เดี๋ยวขากลับก็อาจจะเสียวๆหน่อยนะครับ หาที่จอดรถก่อนนะครับตอนนี้ครับกับบรรยากาศยามเย็นของหมู่บ้านอีต่องนะครับ โอ้ดูดิ แสงสีส้ม เหลืองอร่ำนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเนินช้างศึก ถ้าผมจำไม่ผิด มาถึงที่นี่ฮะก็จัดไปแล้วครับ150 บาทกับเสื้อตัวนี้
อาคารเหมือนแร่
เสื้อตัวนี้
ส่วน
แล้วก็กับชาวแก๊งครับเราเดินเข้าไปชมเหมืองปิล็อก ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับหมู่บ้านอีต่องนิดเดียวนะครับข้างบนนี้ก็จะมีพวกเครื่องจักรนะครับ เครื่องจักรที่ใช้ในการทำเหมืองไม่ห่างจากเหมืองมากนะครับตรงนี้จะมีบ่อปลาคาร์ฟนะครับ ก็ปลาก็คือแบบ ตัวใหญ่มากน้ำใสมากเลยเป็นสีฟ้าเลยนะครับ ถ้ามาตอนกลางวันก็อาจจะสะท้อนเป็นสีฟ้าให้เห็นเลยนะ ตอนนี้ก็ใกล้จะมืดนะครับเดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปมุมนู้นดูนะ โอเคครับ ตอนนี้เวลา สองทุ่ม 16 นาทีนะ เดี๋ยวเราจะไปนอนละบนอุทยานแห่งชาติทองผาภูมินะครับ ดูไฟสปอตไลท์ของเพื่อนนะ <laughs> คือสว่างมาก พรุ่งนี้เช้าก็จะมีน้ำตกจ๊อกกระดิ่นเนาะที่เรายังไม่ได้แวะนะครับ แล้วก็เนินช้างศึกนะครับ พวกเรามาอยู่ที่ จุดกางเต็นท์นะครับ ที่เราก็ขึ้นมาจากหมู่บ้านอีต่องนะครับ เพราะว่าข้างบนนี้ สัญญาณมีนะครับ สัญญาณมือถือ แต่ True Move ผมรู้สึกว่าจะไม่มีนะ ของผม True Move ใช้ไม่ได้นะครับ มี AIS นะครับที่ใช้ได้ ส่วน DTAC อะไม่มีใครใช้นะครับ ก็เลยไม่รู้ว่ามีหรือเปล่านะครับ ตรงนี้ห้องน้ำก็มีเยอะนะ มีตั้งหลายที่ ก็มีชั้นบนก็ ตรงข้างๆที่พวกผมกางเต็นท์อยู่ตรงนี้ ข้างบนนี้จะมีจุดชมวิวอยู่2จุดก็คือเนินช้างพลายกับ เนินช้างเผือกนะครับ ตอนนี้เรากางเต็นท์อยู่ที่เนินช้างเผือกนะครับ จะอยู่ฝั่งซ้ายมือถ้าขึ้นมาจากข้างล่างนะครับ แล้วก็ข้างบนนี้ครับเหมือนจะไม่มีไฟฟ้านะครับ แล้วก็ข้างบนนี้ครับก็จะมี ร้านสวัสดิการด้วยนะครับ ซึ่งอยู่ด้านล่างเนาะก่อนที่จะขึ้นมาบนจุดกางเต็นท์ครับ พรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวเราก็ ตื่นเช้าๆนะครับ มาลุ้นหมอกตรงนี้นะครับ ว่าจะมีหมอกให้เรารับชมหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ก็ดึกแล้วครับ 3 ทุ่มกว่าละ เดี๋ยวก็ไปอาบน้ำครับนอนนะครับ ตอนนี้ก็มีฝนตกอยู่ปล่อยๆ หวังว่าคงจะตกไม่หนักนะครับ ในคืนนี้นะครับ โอเคครับ ไว้เจอกันพรุ่งนี้ครับ ตอนนี้เราก็กำลังลงครับไปที่หมู่บ้านอีต่องอีกรอบนึงครับเพื่อชมบรรยากาศยามเช้าครับว่าเป็นยังไงนะเช้านี้ครับ ตรง เนินช้างพลายกับเนินกุดดอยนะครับ ตรงนี้ก็จะมี ทะเลหมอกนะครับฟากเขาอีกลูกหนึ่งฝั่งนู้นนะครับ เช้าก็จะมีเสียงแมลงนะไม่รู้แมลงตัวอะไรนะคือร้องดังมาก ถ้าใครมานะตอนเช้านะอย่าตกใจนะครับผม โอเคนะครับตอนนี้เราเปลี่ยนใจ เราจะไปเนินช้างศึกกันนะครับ เพราะเดี๋ยวเราไปอีต่องแล้วเราค่อยไปกินข้าวเนี่ยเนาะ เขาพาเพื่อนมาลุยกันนะว่า เราจะขึ้นไหวหรือเปล่า เรามาช้านะครับ แต่ว่ามา พาเพื่อนมาแบบผจญภัยแล้วกันนะครับ โอ้บ่อโคลนมันไม่ค่อยมีน้ำครับ ตรงเมื่อกี้ มันจะเป็นบ่อโคลนนะครับแต่ว่าช่วงนี้ ไม่มีน้ำนะครับก็ เชียวเลยนะครับ ตอนนี้ครับก็ลงจากเนินช้างศึกนะครับ ไปที่หมู่บ้านอีต่องนะครับ ก็แวะสักพักหนึ่งเลยนะครับก็เดี๋ยวเราจะไปหาอะไร กินในยามเช้านะครับ เพื่อเพิ่มพลัง ในการเดินทางต่อของวันนี้นะครับ ตอนนี้เพื่อนๆก็นำผมข้างหน้านะ ข้างบนครับบรรยากาศก็ดีมากเลยนะครับอากาศแบบลมพัดตลอดเวลานะครับก็จะ มองเห็นวิวหมู่บ้านอีต่องครับแล้วก็ฝั่งพม่า ถ้าใครมาเช้าๆมาชมพระอาทิตย์ขึ้นก็น่าจะสวยนะครับตรงนี้ ดูให้ดูวิวครับที่นี่ส่วนใหญ่มันจะเป็นแบบเขามันเป็นภูเขาหญ้าเนาะ ไม่ค่อยมีต้นไม้นะครับ เห็นป่ะเห็น layer ภูเขาไหมครับโคตรสวยเลย รถ เอาวนเลยอย่างเงี้ย เดี๋ยวไปชมน้ำตกจ๊อกกระดิ่นนะครับก็เป็นจุดสุดท้ายของวันนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะเดินทางไปกางเต็นท์ที่สังขละบุรีนะครับสะพานมอญ ก็ยังไม่ได้ที่กางเต็นท์เหมือนกันนะครับเดี๋ยวก็ไปถึงก่อน แล้วค่อยไปดูแล้วกันว่าเราจะไปกางเต็นท์ตรงไหนนะตอนนี้ก็ขอไปชมน้ำตกจ๊อกกระดิ่นกันนะครับมาถึงทางลงครับไปน้ำตกจ๊อกกระดิ่นแล้วนะครับ ก็ลงไปประมาณ 2-3 กิโลนะ เส้นทางก็จะมีอยู่ช่วงหนึ่งครับที่ ค่อนข้างที่จะชันเอาเรื่องนะครับ ฉะนั้นก็ต้องแบบคอยระมัดระวังรถสวนขึ้นมาด้วยนะครับ ว้าวเด้อ ตอนนี้เรามาอยู่ที่น้ำตกจ๊อกกระดิ่นครับ กำลังเดินเข้าไปที่น้ำตก เดินไปดูน้ำตกกันนะว่ามันจะเป็นยังไงบ้างครับช่วงนี้ ครับน้ำตกจ๊อกกระดิ่นนะครับ ก็เป็นน้ำตกอีกน้ำตกหนึ่งนะครับที่ยังคงความสวยงามไว้เหมือนเดิมนะครับ สามารถลงเล่นน้ำได้ด้วยนะครับ คือจะบอกว่าน้ำเย็นมากนะครับเมื่อถ้าแบบร้อนๆนะมาแช่น้ำตกจ๊อกกระดิ่นนะ ผมบอกเลยว่าเย็นสดชื่นแน่นอนนะครับ ก็ตอนนี้นะครับเราก็ออกจากน้ำตกจ๊อกกระดิ่นนะครับ ก็กำลังจะเดินทางไปที่อุทยานแห่งชาติทองผาภูมินะครับจะไปเก็บเต็นท์ครับ เพราะว่าตอนนี้เหมือนฝนจะตกนะถ้าฝนตกมาเดี๋ยวเราเก็บเต็นท์แล้ว เต็นท์เปียกนะครับ ตอนนี้เราก็เก็บเต็นท์ครับ เตรียมตัวที่จะเดินทางไป สังขละบุรีนะครับ เก็บเต็นท์เรียบร้อยแล้ว